อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีการเกิดตั้งอยู่แล้วดับไปเป็นธรรมดา การปล่อยวางสังขารได้เป็นสุขอย่างยิ่ง ต้องพิจารณาให้เห็นว่าสังขารทั้งหลาย ที่เราไปยึดไปถือว่าเป็นเราเป็นของเรา จะต้องมีวันสิ้นสุดลง ถ้าไปยึดไปถือ ไม่ปล่อยวางเวลาเขาจากเราไปก็จะทุกข์ถ้าใจมันเห็นความจริงแล้วถ้ามันปล่อยวางแล้วมันไม่ยอมมันไม่ร้องไห้แล้วไปบังคับให้มันร้องมันก็ไม่ร้อง เพราะมันรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เพราะมันไม่ยึดไม่ติดแล้วไม่มีความอยากในสิ่งนั้นแล้ว รู้ว่ามันไม่ได้เป็นใครเลยสังขารร่างกายก็เป็นเพียงดินน้ำลมไฟนี้เอง ทำมาจากดินน้ำลมไฟ เป็นเหมือนตุ๊กตาตัวหนึ่ง คนที่ใช้ร่างกายนี้ไม่ได้ตายไปกับร่างกายของเขาสิ่งที่ตายก็คือดินน้ำลมไฟ ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้อง ไม่ใช่ลูกไม่ใช่สามีภรรยา เป็นเพียงร่างกายที่ทำมาจากดินน้ำลมไฟ ผู้ที่ใช้ร่างกายไม่ได้ตายไปกับร่างกายนี่คือสิ่งที่เราต้องหมั่นพิจารณาให้เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ มันเป็นเพียงธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคลไม่มีหญิงไม่มีชาย ไม่มีพ่อไม่มีแม่ในธาตุทั้งสี่นี้ ตัวพ่อแม่นี้ตัวพี่น้องตัวคนนั้นคนนี้อยู่ในธาตุรู้ ธาตุรู้ก็คือใจ ใจผู้รู้ผู้คิดนี้ก็แยกออกจากธาตุสี่เวลาที่ร่างกายตายไป ธาตุรู้นี้ก็ไปตามอำนาจของบุญของบาปที่ได้ทำไว้ ธาตุรู้ถ้าทำบุญก็จะไปสู่สุคติ ถ้าทำบาปก็จะไปสู่อบาย แล้วพอพ้นจากสุคติพ้นจากอบาย ก็จะกลับมาได้ร่างกายอันใหม่แต่ถ้าได้มาพบกับพระพุทธศาสนาได้มาปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ถ้าได้ดวงตาเห็นธรรม เห็นว่าการเวียนว่ายตายเกิดของธาตุรู้นี้เกิดจากตัณหาความอยาก ก็มาฝึกวิปัสสนามาตัดความอยากต่างๆให้หมดไปจากใจด้วยการเห็นไตรลักษณ์ด้วยการเห็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ ด้วยการเห็นอนิจจังไม่เที่ยงเกิดแก่เจ็บตาย ด้วยการเห็นความทุกข์ที่เกิดจากความไม่เที่ยง มันก็จะทำให้หยุดความอยากต่างๆที่มีอยู่ในใจได้ พอหยุดความต่างความอยากต่างๆที่อยู่ในใจหมดไป ธาตุรู้นี้ก็จะเป็นธาตุที่สะอาดบริสุทธิ์ขึ้นมา ธาตุรู้นี้เราก็จะเรียกว่านิพพานเนี่ยนี่คือธาตุของพระพุทธเจ้าธาตุรู้ของพระพุทธเจ้า ธาตุรู้ของพระอรหันตสาวก ท่านอยู่ตามลำพังท่านไม่ต้องมีร่างกาย ไม่ต้องมีรูปเสียงกลิ่นรสไม่ต้องมีลาภยศสรรเสริญมาให้ความสุขกับท่าน เพราะธาตุรู้ที่สะอาดบริสุทธิ์นี้เต็มเปี่ยมไปด้วยบรมสุขนั่นเอง ที่เราเรียกว่านิพพานังปรมังสุขขัง